ครับก็วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่จริงๆอาจจะเป็นครั้งแรกที่ร่วมงานกับเลยแต่ว่าผมก็กินชอบกินเล่มามากๆอยู่แล้ววันนี้เลยแบบกล้าพูดได้เ,เต็มปากว่าเออผมชอบชอบกินขนมเลยมากๆแล้วก็มันแค่วันนี้งานคือมันชื่องานมันตรงมากเลยครับผมก็คือแบบว่าแบบสา a ลเปรียบอุปแล้วก็แบบว่าในทุกเจน e อ a ร i o n นเนอเรชั่นเลยอยนะ่างเงี้ยจอย n ์เจนเนอเรชั่นเพราะว่ามันส่วนตัวผมเองนะชีวิตผม27เปีอะ่ะผมก็แบบเกิดแล้วก็โตมากับเล่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ มันมีความทรงจําอะไรกับมันค่อนข้างเยอะมากเพื่อว่าจะเป็นบบตอนไปเทรนที่จีวีหรือว่าเป็นช่วงนี้ขับมอร์ซา์ตาม่าเลมบิงซูอะไรหลายคนอาจจะไม่ชอบกินเลมบิงซูแต่ผมชอบมากเลมบอนบิงซูคูลิ่งช่วง่อนคุยคือผมมาถึงขั้นกับอันนี้คือพูดจริงๆเลยเคยเล่าให้แบบเคยเล่าให้แบบพีพๆเขาฟังว่าแบบว่าช่วงนี้เขาบอกว่าจะไม่ขายแล้วผมไปตามตามซื้อมาเพราะว่าตอนนั้นมันก็จะลดราคาด้วยอะไรเสียดายใช่ไหมวันนี้ก็แบบดีใจที่ได้มาบอกความในใจกับท่านผู้บริหารเลยถาวันนี้ให้แชร์เรื่องราวประจวบกับ ก็ก็ตอนนั้นแหละฮะมันเป็นโมเมนต์ที่บิงซูเลมอนบิงซูเลมอนบิงซูผมขับมอเตอไซค์หาผมอยู่ในมหาลัยปีสองแล้วก็คือตามเส้นน้ำผห้โยทินนะครับผมกว่าซื้อมามดเลยหลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยลองที่เคยฐานปะจริงอาจจะเป็นรสชาติแบบนั้นก็ได้เลยเพราะว่าผมแบบชอบเลยอุ้ยเฮ้ยแล้วไงฮะมันอาจจะแบบว่าช่วงนี้ออกกำลังกายครับ ใช่เพราะเตรียมพร้อมซีรีส์ด้วยก็ฝากงานเลเนครับก็ฝากงานเลนะครับที่พละกรนะครับก็มากันได้นะครับก็จะมีบูธต่างๆนะครับอิมเมจีที่จัดเป็นแต่ละเจเนอเรชันนะครับไม่ว่าจะเป็นยุค90ยุค2000หรือว่ายุคปัจจุบันให้ได้แบบมาถ่ายรูปกันแล้วผมเชื่อว่าคนเดินผ่านไปผ่านมาทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติเลยก็คือจะต้องเคยเห็นเลแบบทั้งในแล้วก็ต่างประเทศอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจะบอกว่าที่ไทยก็เป็นอิริชาบถที่อร่อยมากสำหรับแฟนอินเตอร์นะที่แบบว่า ไม่เคยแบบลองรสชาติไทยมาลองดูส่วนไทยอะ่ะจริงๆอ่ะมันจะมีรสชาติแบบอะไรใหม่ๆที่แบบยังไม่เคยลองเช่นรสชาติแตงกวาอะไรอย่างเงี้ยถ้ามีโอกาสต้องลองซื้อมาทานดูอร่อยมากอันนี้ว่็นค่าของเราป้ะคะเพลงล่าสุดขอยไฟโอ้โหกระแสดีมากเป็นแฟนเมเจอร์เลยยังดีใจอะ่ะเพลงนี้เป็นเป็นอีกหนึ่งเพลงที่ที่สารตั้งต้นมันเริ่มมาจากเราแล้วก็รู้สึกว่ามันผ่านกระบวนการคิดมาค่อนข้างาคนเยอะแล้วก็เป็นหนึ่งในเพลงเปิดอัลบัม้มอัลบั้มใหม่ด้วยเลยเนี้ยก็ ค่อนข้างดีใจกับมันแล้วก็ชอบเพลงนี้มากๆแบบก็ไม่คิดว่าตัวเองจะแบบจะมีเพลงที่แบบออกแนวประมาณนี้แหละครับแล้วก็ไม่ไม่คาดคิดว่าคนแบบจะเก็ตกันแล้วก็คือเรื่องยอดวิวมันมันไม่ได้คาดหวังเหมือนกันว่าอุ้ยมามาอยู่นะวันหนึ่งประมาณแสนมันอาจจะไม่ได้เพี้ยงปางแต่แค่รู้สึกว่าในในในฐานะที่แบบ เราเป็นศิลปินแล้วก็เราเพิ่งเปิดตัวไปก็ฝากเสียงเป็นตัวน้อยด้วยฝากเพลงแบบว่าอันนี้ร่ารักเอ,อ๋ยด้วยนะครับไปฟังกันได้ใครที่สูญเสียนะครับคนที่รักไปแล้วมันไม่มีมันได้หวนคืนแล้วหรือว่าคนที่มีคนรักอยู่ผมว่าถ้าฟังแล้วอาจจะได้ข้อคิดอะไรบางอย่างเช่นมันทําให้เราให้ความสาคัญกับคนปัจจุบันเนาะบางทีผมเชื่อเลยว่าทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามทํางานหนักมากอาจจะมีคําถามว่าแบบอุ้ย ก็ทํางานหนักเพื่อนาคตของตัวเองเพื่อคนที่เรารักไงแต่อย่าลืมว่าในทุกๆวันมันไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นบ้างวันนี้พรุ่งนี้อาจจะไม่มีกันอยู่แล้วก็ได้เพราะฉะนั้นจริงๆอ่ะอยากให้ทุกคนแบบโฟกัสปัจจุบันด้วยผมเข้าใจว่ามันยากนะหลายๆคนก็ต้องทํางานอ่ะแต่ผมว่ามันมันสำคัญจริงๆแล้วผมเชื่อว่าแน่นอนบางทีคุณอาจจะเสียใจอะไรบางอย่างก็ได้ีเหรรับงานคะสการน นิรารักเอยเราเริ่มกันตั้งแต่ประมาณเดือนกุมภาครับก็ก็ค่อนข้างใช้เวลาประมาณนึงเลยเพราะว่าตัวเราคิดมาแล้วเราก็มีการคุยกับพีแอมเนาะแล้วพีแอมก็ก็มีเวลาค่อนข้างเราทํางานกันแบบค่อนข้างเป็นหลายหลายหลายเลเยอร์นิดนึงเพราะว่าทํากับโปรดิวเซอร์เสร็จก็ต้องไปพี่บอยเอเจคทีฟโปรดิวเซอร์แล้วก็รีเฟรชกนไปรีเฟรกนมาแล้วก็คอมเมนต์จนมันอออมเป็นงานงานที่ทุกคนได้เห็นก็ใช้เวลาประมาณ4เดือน5เดือนครับ ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีอัลบั้มอ่ใช่ครับยังไม่รู้ปล่อยมีความตงกรครับก็ได้ปล่อยอัลบั้มไปแล้วครับว,วันที่เจ็ดที่ผ่านมาก็ได้เปิดตัวนอกจากเปิดเพลงก็เปิดอัลบั้มด้วย limitless ครับก็ในอัลบั้มนี้เนี่ยยังมีอีกสองเพลงที่ยังไม่ได้ปล่อยแต่ว่าปล่อยให้ฟรีเซฟแล้วทาง spotify ก็เข้าไปกดกันได้ชื่อเพลงก็ปล่อยมาแล้วชื่อเพลงว่า w h y rabbit กับ don't move ก็สามารถไปไปกดฟรีเซฟได้แลวจะบอกเลยว่าสองเพลงนี้มันมันจะเป็นรสชาติที่ทุกคนยังคิดถึงแล้วผมเชื่อว่า เป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในเป็นหนึ่งในอีกหลายๆเพลงที่แบบผมไม่เคยฟังเดโม่ตัวเองร้องบ่อยขนาดนี้มาก่อนแล้วผมบบชอบมากมันมันเปิดฟังได้ท sure. ั้งวันตอนขับรถตอนก่อนนอนตอนอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ยมันมันสนุกใจรู้ข่าวนะครับการที่เราตั้งใจตั้ง่เพลงแรกจนพิงเยอะมากเพราะว่าใช่ครับเพราะว่าจริงๆอะตอนแรกแบบ ตอนตอนจุดเริ่มต้นมันยากมากที่จะหาเวตัวเองในการทําอะไรเพราะว่าเราก็ผ่านการทําแบบละลายหลุยโ้วยมาลองผิดลองถูกแล้วแต่รู้สึกว่าในหลังหลงมันเริ่มเข้าที่แล้วพอมันเริ่มเข้าที่มันก็เลยแบบเฮ้ยเอออันนี้แหละมันดูจะใช่อะไรเงี้ยครับแต่แค่รู้สึกว่าต่อจากนี้มันก็เลยแบบภ้าเพลงที่ผ่านมาอัลบัล้มลิมิตเลส์ครับมันจะทําให้เราเห็นทั้งลิมิตตัวเองเห็นทั้งการกระโจนออกไปข้างนอกแล้วมันก็จะเห็นในทิศทางที่ตัวเองอยากจะไปในอนาคตด้วยอัลบั้มนี้มันเป,เป็นอีกหนึ่งตัวแบบว่า ตัวจุดที่ค่อนข้างดีมากสำหรับผมผมว่านะมันก็เป็นอีกหนึ่งระเบียบที่อย่างน้อยถ้าไปมิวสิกเฟสติวัลแล้วมีชื่อเต่าอุกิณียาคุณได้ทั้งสนุกได้ทั้งจอยแล้วก็ได้ทั้งอาจจะเศร้าในทางเดียวกันครบรถครบรถครบรถเต็มอิ่ครบเลยเป็นคนก็ดีฮะเบอร์ดีมากตอนนี้ครับ ก็ตอนนี้ก็กระบวนการค่อนข้างไปหลายๆอันแล้วครับก็มีเริ่มแบบว่าเริ่มซ้อมแล้วดนตรีเริ่มซ้อมเต้นแล้วอย่างเงี้ยครับเริ่มเพลงเริ่มมีอะไรแล้วก็เริ่มเริ่มเห็นภาพตัวเองแล้วก็ตื่นเต้นวันที่19กรกฎาคมที่ทันเดอโดมนะเป็นต้นมาดันไหมถือว่าเราเองก็ทำมาตรฐานไว้สูงเลยแม้กระทั่งไปแบบร่วมจอยกับคนอื่นก็อู๋สูงทะลุเพดานไปเลยอย่างเงี้ยจุดนั้นไหมว่าโชว์ของเรามันจะต้องแบบขนาด ผมไม่กดดันผมตื่นเต้นอันนั้นและคือเวทีคนอื่นแต่พอเป็นเวทีตัวเองมันจะแบบจะได้รังสรรค์มันขึ้นมาก็เลยแบบตื่นเต้นมากและคิดว่าคนดูคงคงคงได้จอยเพราะผมเองก็ตื่นเต้นที่จะได้ทาโชว์ผมเหมือนกันตอนนี้มันน่าตื่นเต้นมากแบบอยากให้ถึงวันนั้นร็วยคุณจะได้เห็นอะไรในคอนเสิร์ตางสิ่งที่ตั้งอยอยากให้เขาได้ก็จริงจริงในในคอนเสิร์ตนะผมว่าทุกคนจะได้เห็นอะไรที่ทุกคนแบบที่ทําให้ทุกคนมีความสุขอ่ะ มันจะครบรถแน่นอนมันจะทั้งแบบว่าสนุกมันเศร้าตลกอะไรเนี้ยเป็นบรรยากาศของเต้าหัวปลท,ที่ที่ทุกคนเห็นกันบ่อยๆอะไรเงี้ยแล้วแล้วแต่ว่าเต้าหัวปรในปัจจุบันตอนนี้มันก็ก็โตขึ้นมาด้วยหมายถึงว่าน้นำมุมการใช้ชีวิตการทําอะไรออกรถเองก็ในเรื่องของสเตจเขาก็เก่งขึ้นมามา,มากๆแล้วก็ไม่อยากจะสปอยเก่ยเตของรถก็แบบดีเหมือนกัน เพราะฉะนั้นมามีเดวหรือว่ามามีเรโน่หรือว่าชาวนับดาวก็เตรียมเจอได้เลยเต้าห้เลยครับมัเคอมัวามฟินไมต่ลเรต้องเตรียมอะไรยังไงว่าตความาฟินไม่องเตรียมเลยครับผมว่าทุกคนฟินอยู่แล้วใช่เพราะผมก็เตรียมตัวเองไปฟินตัวเองเหมือนกันเอ้านี่แหละโอกาสของผมเอ้าแล้วกนหลัก็ไม่คมเลับาะมีเกสเเหรอครับ คอนเสิร์ตที่อาจจะไม่มีเกสก็ได้ครับใช่อย่าคิดเยอะมันอาจจะไม่มีเกสก็ได้อืมอาจจะไม่ก็จะเป็นเกสตัวเองก็ได้นะเพราะเราอิมเพรสเปลี่ยนเป็น้ามาได้เลยครับอาจจะเดินออกมาเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ยครับแต่ก็เราดูครับเราดูเป็นเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนละกันทุกอย่างในนั้นก็อยากให้มันเป็นหนึ่งวันที่ทุกคนมีความสุขความพิเศษเห็นออกกำลังกายแบบนี้หญิงแน่นอนว่าในงานคอนเสิร์ต เอาเงินตรงตรงไปเลยมีแม้จะได้แบบเตรียมงมเต็มแว่นเลยเหมือนเป็นการมัดตัวเลยนะฮะมมมไม่มันต้องดูโชว์ครับว่าว่าว่าจะเป็นต้องถอดต้องทำอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ในซีรีส์ได้เห็นแน่นอนยุณจะไงอ่ะซีรีส์มันขนาดไหนคุณไม่ต้องคาดหวังกับผมเลยแต่คุณได้เห็นแน่นอนน้องอบโรลดเพราะว่าตอนนี้คือหุ่นเขาคือแบบโอ้ผมละลายอ่ะ ร้อนร้อนร้อนเยอ,อ <laughs> <ผ>ม,มาของเราก็ใช่ย่อยอของผมผมก็ยังฟิตอยู่ครับแต่ว่าแบบตอนช่วงนี้ค่อนข้างทํางานแล้วสุขพิยมนะครับสุขบ้างไม่สุขบ้างแล้วแต่ถ้าทานเนื้อก็ไม่ค่อยสุขอะไรอย่างนี้แบบมันเป็นมันเป็นโมนเมนต์ที่อย่างวันนี้ผมพูดตรงๆผมตั้งใจจะไดเอทนะแบบพยายามจะไดเอทมากเมื่อเช้าผมบอกว่าเอ่อผู้จัดการไม่ลงไปซื้อเลยทานหรอครับรงมาถึงพารกรก็ลงไปเรียบร้อยเราคาดหวังอเมริกาโน่เนาะใส่น้ตาลขึ้นมาเขากับูปิ้งอย่างเงี้ย มันวางไว้ตรงหน้าเราอ,อย่างเงี้ยเราจะหยุดได้ยังไงเราไม่กินกินเราซื้อมาไม่ซื้อมาสองไม้เราซื้อมาทีห้าไม้หกไม้ตาอู่ก็เรียบกินหมดเลยเครียดจะเครียดเลยแต่แว่าเราก็ต้องมือหนักเลยให้มดูหน่อครับเราจริงจังหนักเลยแม้วันนี้เรากินเท่านี้เราต้องเมือหนักไม่ชุดนี้ขี้เกียจมากเขาไปทำงานหนักของชุดเกียจมากเลยยอมรับแบบ มันต้องบาลานซะ์นะพี่เงินว่ามันจะเครียดเกินอ่ะมันก็เลยแบบพอทำงานหนักมันก็เลยแบบไม่ค่อยได้ออกกำลังกายมากนัแลนะ้วก็ไม่ได้เคร่งคัดอะไรขนาดนั้นไม่ไม่ได้เคร่งคัดเลยครับ <laughs> ไม่เคร่งคัดไม่เคร่งคัดจริงๆแต่ว่าเดี๋ช่วงเคร่งคัดจะเล่าให้ฟังแต่ช่วงนี้ไม่เคร่งคัดเลย <laughs> เพราะเรามีตัวช่วยดีๆฮะแค่ดา <laughs> ไม่มีจ้าไม่มีนารายขิงปุ๊บๆแน่นอน <laughs> อีกเว่าสุดท้ายค่ะซีรีส์หลายๆคนรอคอยคอยู่เราจะมีเวลาไปถ่ายไปถ่ายไปรคองไอยังคิวงานเราก็เต้นเตื้อตื่นเต้นมากคือเราได้เริ่มถ่ายไพยลอดไปแล้วแล้วก็ได้เจอกับนักแสดงที่อยากพูดมากๆรอดูแล้วกันคือมันเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ปฏิหารรักร้อยปีอะครับเราเรามีอวอรเรามีสิงเซนะียงเนาะทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าแบบิงเซียงอวอรเนี่ยเขา ไปแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังมีแบบคูรัตด,ด้วยคูเคอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าในในเรื่องเนี้ยมันมันของจริงนะแบบพี่บอที่ป้อนจัดเต็มเหมือนกันแบบนึงก็ต้องรอดูว่ารสชาติมันจะเป็นไงแต่บอกได้เลยว่ามันจะเป็นอีกหนึ่งละครหนึ่งซีรีส์ที่ที่มันแน่นอนมีเ้นเรื่องที่แข็งแรงมีปมอะไรอย่างเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่านอกจากมาดูพวกเรารักกันแล้วเนี่ยมันก็จะได้ ได้เห็นได้เห็นได้เอาใจช่วยตัวละครไปด้วยแล้วขนาผมเองผมอ่านผมก็นสนุกเลยแล้วเรื่องเนี้ยจริงๆผมว่าหลายๆคนที่เขาบอกว่าเอ,อ้ยอยากเห็นออบโรดในด้านการแสดงผมว่าในในเรื่องของในเรื่องของเรื่องเนี้ยผมว่าออบโรดจะได้โชว์สิมือเต็มที่และเท่าที่ดูมาคือสุดยอดคือผมร s สเ c t เลยเรื่องเนี้ยคือออบโรดเขาแบบทุ่มเทมากผมก็ทุ่มเทแต่ผมจะออกแนววันนี้เรื่องนี้ผมจะไม่ได้ซีเรียส